พาส่อง All New Toyota Yaris Cross และภาพหลุด Alphard Vellfire ปี สองพันยี่สิบสาม สวัสดีครับ ผมเจจาก Autospinn นะครับ วันนี้เราจะมาขอคาบข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบกัน กับรถ สอง รุ่นที่น่าจับตามอง และมีแววว่ามีแผนจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย กับ All New Toyota Yaris Cross และ All New Toyota Alphard Vellfire ทั้งสองรุ่นจะมีอะไรใหม่บ้าง ติดตามไปที่พอดแคสต์นี้เลยครับ ก่อนจะฟังกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Autospinn กันด้วยนะครับ เริ่มกันที่ Toyota Yaris Cross รถ Suv Crossover รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นแบบปัง ๆ ที่ประเทศอินโดนีเซีย ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ตลาดกลุ่มประเทศอาเซียน ที่มีรสนิยมที่เปลี่ยนไป เริ่มสนใจรถยกสูงห้าประตูกันมากขึ้น เน้นความอเนกประสงค์ โดยสร้างอยู่บนพื้นฐานแพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ หรือ Daihatsu New Global Architecture เช่นเดียวกับ Veloz และ Yaris Ativ ด้วยชื่อรุ่นของรถอาจจะทำให้เราเข้าใจว่า Toyota Yaris Cross ถูกนำมาเป็นตัวชนกับ Honda ดับเบิลยู อาร์ วี แต่คู่แข่งจริงๆแล้วคือ Honda เอช อาร์ วี Nissan Kicks และ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่จัดอยู่ใน segment B Suv เพราะมีขนาดตัวถังที่ใกล้เคียงกัน มาพร้อมขุมพลัง สอง แบบให้เลือกด้วยกัน ได้แก่ เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี สี่ สูบแถวเรียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริด เป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ สี่ สูบแถวเรียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด แปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง เจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร พ่วงแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และทำงานแบบ Parallel Hybrid แบบ Toyota Hybrid System มาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงบวก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน ระบบตรวจจับวัตถุจากด้านหลัง ระบบตรวจจับจุดอับสายตา กล้องรอบคัน ระบบเบรกมือไฟฟ้า เซ็นเซอร์ช่วยจอด ระบบส่งสัญญาณเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี และยังเพิ่มไม้เด็ดกับ All Speed Dynamic Radar Cruise Control แบบ Stop and Go ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานภายในนะครับ ติดตั้งหลังคา Panoramic Glass Roof ม่านกรองแสงไฟฟ้า Power Sunshade Kick Sensor เบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว หน้าปัดดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถปรับแต่งได้ พื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอสำหรับเก็บกระเป๋าเดินทางขนาดกลาง สี่ ใบ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ของอุปกรณ์มือถือ ระบบปฏิบัติการ Telematics T-InTouch ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม Toyota Safety Sense ครับ ในเรื่องของราคาก็คงเดากันไม่ยากนะครับ อยู่ในช่วงราคาเดียวกันกับ เอช อาร์ วี แน่นอน แต่ต้องอย่าลืมว่า Nissan Kicks ก็เป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่ทำราคาได้ดีเช่นกัน ต้องมารอลุ้นกันว่า Toyota ประเทศไทยจะวางราคาอย่างไรให้ไม่ทับลายกับ Corolla Cross และ Veloz ครับ ก่อนจากกันนะครับ มีข่าวสั้นเล็กน้อยมาฝากกันกับ All New Toyota Alphard และ Vellfire ที่มีข่าวแว่วมาว่าเตรียมเปิดตัวเดือนมิถุนายนนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นที่แรกนะครับ คาดว่าโฉมใหม่จะมาเปลี่ยนใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ และใช้โครงสร้างเดียวกันกับ Lexus แอล เอ็ม เช่นเดียวกันกับเครื่องยนต์ที่คาดว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด จะเป็นแบบเดียวกันกับ Lexus แอล เอ็ม หรือไม่นั้น รอลุ้นกันทีเดียวดีกว่าครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Autospinn กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ